สวัสดีค่ะ โรเซ่จะมาสปอยซีรีส์พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งตอนที่หนึ่งมาเริ่มกันเลย จินฮากยองที่อยู่ร้านชุดฮันบกกับพี่สาวและแม่ โทรหาคู่มั่นกีจุนให้มาที่ร้าน แต่เขาไม่รับสาย เขากลับส่งข้อความมาบอกว่า รู้สึกไม่สบาย คงไปร้านตัดชุดด้วยไม่ได้ จากนั้นฮากยองพี่สาวและแม่ก็ได้เดินทางไปที่สำนักดูดวง แม่ก็ได้ยื่นใบปีเกิดให้กับแม่หมอดู จากนั้นแม่หมอก็เริ่มทำนายว่าถ้าระมัดระวังมากเกินไป ชีวิตจะลำบาก แม่จึงตอบไปว่าฮากยองขี้ระแวงแต่เด็กแล้ว จากนั้นแม่หมอก็พูดอีกว่าฮากยองเป็นคนขี้กลัวมาก แต่โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่ระวังแล้วหลีกเลี่ยงได้ จากนั้นแม่หมอก็ชะงักและพูดว่าชะตาของเจ้าบ่าวบอกว่าไม่มีคู่ครอง แถมดวงยังเป็นกาลกินี อาจสูญเสียภรรยาได้ ทั้งสามแม่ลูกก็อึ้งไป แม่เลยบอกว่าเธอรู้สึกตังหงิดแต่แรกแล้ว ฮากยองเลยว่าเธอจะกลับแล้ว แต่แม่บอกว่าฟังให้จบก่อน แม่หมอเลยว่าเอาร่มที่เสียบไว้ไปด้วย ฝนตั้งเค้ามาแล้ว ฮากยองก็เลยหยิบร่มไป แต่พอออกจากสำนัก เธอมองขึ้นไปเห็นแดดจ้ามาก เธอก็เลยทิ้งร่มเอาไว้ ฮากยองขึ้นลิฟต์มาหากีจุน เธอกดรหัสเข้าห้องแต่ไม่ถูกสักที จึงกดกริ่ง กีจุนก็ได้เปิดประตูออกมาแล้วถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอเห็นว่าไม่สบายเลยเอาของมาให้ เธอถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนรหัสผ่าน กีจุนก็อ้ำอึ้งสักพัก จนฮากยองเลยตอบไปว่าเพราะแม่ของเธอแอบมาไม่บอกอีกแน่เลย จากนั้นเธอก็ขอตัวไปทำงานต่อ เจ้าหน้าที่ชินโทรมารายงานจินฮากยองว่าลูกเห็บจะตกนะ ถ้าตกคือเสียหายมาก แม้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องวิเคราะห์ เธอเลยถามว่าความน่าจะเป็นคือเท่าไหร่ เขาเลยตอบว่าประมาณ สี่จุดแปด ถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เธอเลยบอกไว้ว่าถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยคุยกันใหม่ ขอยึดตามระเบียบการก่อน แล้วตัดสายทิ้งไป ขณะเดียวกัน อีชีอูได้ชวนนักข่าวแชยูจินแฟนของเขาขึ้นรถไปทำงานด้วยกัน เขาบอกว่าซื้อรถเองผ่อน สามสิบหก เดือน เขาบอกว่าข่าวพยากรณ์อากาศช่วงเช้าคงออกไปแล้ว อีกเดี๋ยวก็พักเที่ยง ยังไงก็ต้องกินข้าว เขาชวนนักข่าวแชยูจินขึ้นรถไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วยกัน ชีอูพยายามชวนแชยูจินออกไปเที่ยว แต่เธอเอาแต่ปฏิเสธเขา จากนั้นชีอูเลยพูดถึงเรื่องเมื่อวานซืนว่าเห็นสัญญาณว่ามีลูกเห็บตกในแผนภูมิ เขาหาหลักฐานมา แต่ไม่มีใครเชื่อเขา ขณะนั้นเองก็มีลูกเห็บตกลงมา ไม่มีพยากรณ์อากาศมาก่อนด้วย ภาพก็ตัดไปที่สถานการณ์ต่างๆ มีลูกเห็บตกลงมาก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมาก อย่างเช่นกระจกรถแตก ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย มาที่กรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลี จินฮากยองถึงกับพูดไม่ออก เธอไม่ยอมฟังเจ้าหน้าที่ชินที่บอกว่าจะมีลูกเห็บตกมา ผู้อำนวยการก็ถามว่าไม่เห็นมีคนรายงานความผิดปกติอะไรเลย ถ้าลูกเห็บตกเยอะขนาดนี้ก็น่าจะมีสัญญาณบ้าง เลยให้คนเปิดดูแผนภูมิอะเดียเบติกให้ดู แล้วเช็คเป็นจุดๆก็พบกับความจริง เลยว่าหัวหน้าชเวทำไมไม่เขียนใส่ในรายงานสักบรรทัดเลย หัวหน้าชเวคิดว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว แล้วก็ขอโทษผู้อำนวยการ พวกนักข่าวก็ได้มารอที่ด้านล่าง ผู้อำนวยการเลยบอกว่าให้หัวหน้าชเวไปกู้สถานการณ์ ส่วนตนจะไปหาอธิการบดี จู่ๆหัวหน้าชเวก็ปวดหัวใจและหมดสติล้มลงไป ทำให้ต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล จินฮากยองเลยอาสาไปแทนหัวหน้าชเว ผู้อำนวยการก็ได้กลับมาจากการดูอาการหัวหน้าชเว เลยให้จินฮากยองทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมส่วนกลางสองแทน แต่เธอจะแต่งงานแล้วในเดือนหน้า เขาเลยว่าให้เธอรับผิดชอบ จนกว่าหัวหน้าชเวจะกลับมาพอ ประมาณสองอาทิตย์ ส่วนกีจุนโทรหาฮากยอง จากนั้นฮากยองเลยว่าไปงานเลี้ยงรุ่นไม่ได้แล้ว กีจุนเลยว่าเขาจะจัดการเอง ไม่ต้องเป็นห่วงให้เธอทำงานของเธอไป ตัดภาพมาที่อีชีอู ได้มาเดินเขาคนเดียว แต่เขาก็ไม่ได้เสียใจอะไร เขาได้ส่งรูปถ่ายท้องฟ้า วิวสวยๆให้กับแชยูจีนดู แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ แล้ววางโทรศัพท์ทิ้ง ชีอูได้เจอกับหัวหน้าศูนย์ เพื่อมาตรวจสอบถึงที่ เพราะไม่แน่ใจพวกเครื่องกล หัวหน้าศูนย์เลยว่าถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วก็ให้รีบกลับไป หัวหน้าศูนย์บอกให้ไปสอบถามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาคังวอนดู ชีอูเลยโทรไปสอบถาม ให้เช็คอุณหภูมิพื้นดินแถบคังวอนพุ่งสูงมากให้ แล้วก็ให้ตรวจสอบแถวบริเวณรอบๆให้ด้วย ผู้ชำนาญการออมที่ทำงานอยู่ที่นั่น ก็บอกว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว เนื่องจากรังสีดวงอาทิตย์ กลับมาที่กรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลี เมฆที่ก่อตัวในแนวดิ่งเนื่องจากบรรยากาศไม่เสถียร ความชื้นอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะควบแน่นแล้วตกลงมา มีโอกาสระเหยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้อำนวยการก็เรียกประชุมอภิปรายพยากรณ์อากาศ เริ่มจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาเขตปริมณฑลบอกว่าฝนจะไม่ตก แต่อีชีอูบอกว่าฝนจะตก ต้องรีบเตือนภัยฝนตกหนักในเขตปริมณฑลเดี๋ยวนี้ แล้วเอาหลักฐานให้กรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลีดูโดยบรรยากาศที่ไม่เสถียรทำให้เมฆมีโอกาสสูงที่จะพัฒนาเป็นฝนมากกว่าระเหยไป อย่างช้าในอีก สองถึงสาม ชั่วโมง จะมีฝนตกหนักในเขตปริมณฑล ผู้อำนวยการเลยถามเปอร์เซ็นต์โอกาสเกิดฝน ชีอูเลยว่าประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ถึง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้อำนวยการถามจินฮากยองว่าคิดยังไง เธอตอบว่าเนื่องจากหลักฐานฝั่งอีชีอูยังอ่อน เลยจะเฝ้าดูอีกหนึ่งชั่วโมงค่อยตัดสินแจ้งเตือนพายุฝนในเขตปริมณฑล จากนั้นก็ให้ศูนย์ปริมณฑลฝั่งชีอูส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วย แล้วเธอก็เปลี่ยนเรื่องประชุมเป็นสภาพอากาศช่วงสุดสัปดาห์ ชีอูไม่ใช่คนยอมแพ้เรื่องสภาพอากาศ เขาโทรหาเจ้าหน้าที่ชินให้ช่วยออกแจ้งเตือนพิเศษ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ชินก็จำใจยอมทำให้ แล้วไปบอกกับฮากยองที่กำลังเลิกประชุม ว่าศูนย์ปริมณฑลแจ้งเตือนฝนตกหนักไปแล้ว จินฮากยองถึงกับตกใจว่าเจ้าหน้าที่ชินบ้าไปแล้ว ผู้อำนวยการเลยถามว่าฝีมือเขาเหรอ ใครอนุญาตให้ทำแบบนี้ เจ้าหน้าที่ชินเลยตอบว่า เพราะรายงานไปเท่าไหร่เธอก็ไม่ฟัง สัญญาลูกเห็บเมื่อคราวก่อนด้วย พอบอกว่ามีโอกาสน้อย ศูนย์ปริมณฑลส่งรายงานมาว่าพบสัญญาณลูกเห็บ ตอนนั้นคนแรกที่พบคืออีชีอูที่พูดในตอนประชุมเมื่อกี้ที่ศูนย์ปริมณฑล จินฮากยองเลยว่ามีโอกาสไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ชินเลยแย้งว่าเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างหาก แต่ผู้อำนวยการก็ตอบว่าเขาไม่สามารถทำตามอำเภอใจได้ แต่ไงก็แจ้งเตือนไปแล้ว เลยให้ทุกคนกลับไปประจำที่ แล้วขอคุยกับจินฮากยองสองคน ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ชินก็ได้คุยโทรศัพท์กับอีชีอู จินฮากยองมาเห็นเข้าก็หยิบโทรศัพท์เขาไปคุย อีชีอูก็เลยได้คุยกับจินฮากยอง ทั้งสองปะทะอารมณ์กัน เขาบอกว่าไม่ว่าเธอจะยุ่งแค่ไหน แต่การทำพลาดโดยไม่แม้แต่จะรายงานก็เกินไป จะสะเพร่าเพราะเรื่องส่วนตัวไม่ได้ เธอบอกให้เขารอ เดี๋ยวเธอจะไปหาเขาถึงศูนย์ปริมณฑล ภาพก็ตัดไปที่กรมอุตุประกาศเตือนภัยฝนตกหนักในเขตปริมณฑล จินฮากยองก็ได้มาหาอีชีอูถึงที่ ทั้งสองก็เถียงกัน อีชีอูเลยว่าเธอคงคิดว่าไม่ว่าจะพยากรณ์อากาศถูกหรือผิดก็โดนด่าอยู่ดี งั้นก็อย่าผลาญเงินหลวงหลายหมื่นล้านดีกว่า หลบลูกศรสักอันที่พุ่งมาจากทั้งสองทางดีกว่า เขาเลยพูดอีกว่ายังไงฝนก็ตกแน่นอน จากนั้นฝนก็ตกลงมาจริงๆ จนเธอพูดไม่ออก กลับจากงาน จินฮากยองก็ขึ้นรถเปิดโทรศัพท์เช็คข้อความที่ส่งมาเกี่ยวกับงานแต่งของเธอที่ผิดปกติ ทั้งการจองโรงแรม การ์ดแต่งงาน แพ็กเกจฮันนีมูนต่างๆที่จองยังไม่ได้ชำระเงิน บางก็ถูกยกเลิก ทำให้เธอก็ได้รู้ว่ากีจุนคู่หมั้นของเธอนั้นโกหก เธอโทรหาเขา เขาก็ปิดเครื่อง เธอจึงไปหากีจุนถึงห้อง แต่เธอก็พบกับความจริงว่าคู่หมั้นนั้นไปมีอะไรกับสาวอื่น เขานอกใจเธอ ด้านแชยูจิน พอถึงบ้านก็ขอเลิกกับอีชีอู เธอบอกว่าอยากเลิกกับเขามานานแล้ว สองเดือนถัดมา จินฮากยองก็ได้เดินเล่นกับหัวหน้าชเว แต่เขาบอกเธอว่าเขายื่นจดหมายลาออกแล้ว เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาของเขา และขอบคุณจินฮากยองที่คอยช่วยให้เขาตัดสินใจให้เกษียณได้เร็วขึ้น จินฮากยองก็ได้มาเป็นหัวหน้าทีมส่วนกลางแทน ทำให้ต้องเจอกับฮันกีจุน อดีตคู่มั่นผู้นอกใจบ่อยขึ้น เพราะเขาเป็นโฆษกรับมือกับสื่อได้ดี จึงได้ประจำการอยู่ที่นี่ไม่สามารถย้ายไปไหนได้ ซึ่งจุดจบของพวกเขาก็ไม่ใช่แค่การเลิกกันจริงๆ และแล้วเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ